วันนี้บ้านสวนกระดิ่งทองเดออยู่เย็นจะมาทำจุลินทรีย์จาวปลวกเนาะจาวปลวกอ่ะ สมมุติว่าเราได้จาวปลวกมาสักก้อนหนึ่งเนาะเอาก้อนเดียวนะ นะแล้วก็ เติมน้ำเข้าไปนี่ประมาณนี้ นะ ถังถังนี่ถังถังฟ้านี่ประมาณสองร้อยลิตรมั้งเนี่ย นะ อันนี้เริ่มทำนะก้อนเดียวนะ จะซื้อหรือไปขุดมาก็ได้รู้จักจาวปลวกไหมอ่ะพิมพ์ดูใน Google อะไรจาวปลวกนะมาก้อนเดียวเนาะ แล้วก็น้ำเนี่ยเติมน้ำประมาณนี้ แล้วก็เอาจาวปลวกใส่ไปเลยนะจากนั้นก็ข้าวสามกิโลข้าวเหนียวนะข้าวเหนียว ข้าวสารเหนียวสามกิโลถึงห้ากิโลนะ นะเพราะว่าจาวปลวกมันชอบเป็นมันชอบอาหารคือไอ้ข้าวเหนียวนะ ใส่เข้าไป ประมาณนี้แหละ แล้วก็พอละ สามวันก็ใช้ได้นะจาวปลวกประโยชน์ของจาวปลวกคือย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินแล้วก็ ออกดอกออกผลต้นก็งามดีนะอันนี้เป็น <coughs> กสิกรรมธรรมชาตินะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะข้าวสารกันแล้วจะเทไปนะทีนี้ กรณีที่เราใช้นะถ้าเราใช้สามวันก็ใช้ได้แล้ว นะรอเจ็ดวันก็ได้นะ ทีนี้พอเราพอเราใช้ไปนะค่อยๆตักไปเท่าไหร่ก็ได้อืม อ่า อ่ามันมันไม่ไม่มีผลอันตรายเนาะแล้วก็ตัวนี้ในตัวมันก็จะมีเชื้อเห็ดโคนด้วยนะแต่ไม่ไม่ใช่ว่า ถ้าเอาไปใช้แล้วจะเห็ดโคนจะต้องออกนะมันอยู่ที่ความเหมาะสมของพื้นที่ด้วย อ่ะทีนี้เวลาเราใช้เนาะใช้ก็ใช้ลงไปเนาะใช้ลงไปก็เหลือเหลือประมาณนี้แหละนะจากพื้นนะประมาณนี้เราก็เติมมาอีกนะ หรือว่าลงไป จะเติมน้ำแล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่สักหนึ่งกิโลก็ได้นะพวกนี้จะง่ายๆเนาะ อ่าสมมติว่าเราใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าตักครั้งเดียวเลยลงไปถึงพื้นเนี่ยก็ประมาณนี้สักคืบหนึ่งแล้วก็เอาน้ำน้ำอ่าน้ำนี่ให้ขอให้เป็นน้ำ น้ำไอ้ น้ำท้องทุ่งนะไม่ใช่น้ำไอ้ ไม่ใช่น้ำประปาถ้าเป็นน้ำประปาก็ ทิ้งไว้สักสามวันห้าวันหน่อยนะสามวันก็ได้เพื่อให้พวกเคมีมันออกนะเพราะว่าพวกนี้มันถูกเคมีไม่ได้มันจะตายนะพวกจุลินทรีย์พวกนี้นะ ก็น้ำฝนมั่งน้ำจากบ่อท้องร่องอะไรพวกนี้นะใช้ได้นะ อ่ะ นี่แหละคือการผลิตจุลินทรีย์จาวปลวกนะ อ่าอันนี้ก็เป็นรังผึ้งเดี๋ยวเราจะทำ ไอ้นุ่นต่อ ฮอร์โมนไข่นะอันนี้ก็ใช้กับพวก อะไรอ่ะจุลินทรีย์ที่มันชอบน้ำตาลอ่ะเนี่ยตัวนี้ก็แทนน้ำตาลได้นะ ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องว่าต้องไปเอาน้ำตาลนะ น้ำตาลก็เน้นน้ำตาลทรายแดงพวกอะไรหวานๆก็ได้ กล้วยกล้วยสุกพวกนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องว่า เป็นน้ำตาลนะอันนี้คือกรณีไม่ใช่จาวปลวกนะคนละอันกัน นะแค่นี้ครับ